ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้เฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย DSL และ EGCG ใส่ใจตัวเองแม้ทำงานหนักด้วยการทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน B1 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ มีวิตามิน B2 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาท ออกกำลังกายทุกวันดีทุกวันเฟอร์เมนเต้คัดสรรส่วนประกอบจากวัตถุดิบธรรมชาติเฟอร์เมนเต้รสชาติดีมีประโยชน์เฟอร์เมนเต้หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำหรือค้นหาคำว่าเฟอร์เมนเต้
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์เป็นวันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคมเวลาผ่านไปรวดเร็วจริงๆนะคะแป๊บๆมาถึงเดือนพฤษภาคมแล้ววันนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์ดร.สมเกียรติอ่อนวิมลอาจารย์บอกว่าอาจารย์เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ให้ฟังนะจริงๆแล้วเด็กๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยน่าจะสนใจอยากจะติดตามดูวันนี้เดี๋ยวให้อาจารย์ดร.สมเกียรติอ่อนวิมลเล่าให้ฟังว่ามีอะไรน่าตื่นเต้นติดตามกันบ้างนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ขา
สวัสดีครับคุณสิริบูลครับก่อนอื่นผมไม่ใช่นักดาราศาสตร์นักวิทยาศาสตร์หรือนักฟิสิกส์ใดๆนะครับเพียงแต่ว่า เป็น คนที่มีความคิดเป็นวิทยาศาสตร์ <laughs> หมายความว่าดูอะไรแล้วก็หาเหตุผลเพราะฉะนั้นตอนหลังก็จะชอบเรื่องฟิสิกส์และวิทยาศาสตร์
ค่ะ
หัว คงจะไม่ไปถ้าจะไปเรียนเอาปริญญากับเขานะครับแต่ว่าก็เล่าให้ฟังได้เพราะว่า มันมีวิชา ดาราศาสตร์นี่แหละที่มนุษย์ทุกคนสามารถเรียนได้โดยไม่ต้องเข้ามหาวิทยาลัยนะฮะ
อืมค่ะ
ต้นทุนก็ต่ำ ไม่มีห้องแลบไม่มีห้องปฏิบัติการต้องเสียสตังค์มีแต่ตา
ค่ะ กับกล้อง
พูด ไม่ต้องใช้กล้องก็ได้นะฮะ
กล้องก็ได้
ก็คือมันจะมีปรากฏการณ์บนท้องฟ้านี่แหละเราแล้วแต่เราก็หาความรู้เอาแล้วในโลกยุคปัจจุบันนี้มันสะดวกทั้งเด็กและผู้ใหญ่ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยช่วย ให้เราได้ข้อมูลที่ถูกต้อง
ค่ะ
เวลาเห็นอะไรบนท้องฟ้าก็มีเรื่องเล่าแต่ว่ามนุษย์ก็น่าจะ ทันสมัยมากขึ้นเลิกดูหมอดูกันได้แล้วนะ
<laughs>
แต่ว่ามนุษย์ก็ยังไม่เอาประยุกต์ใช้นะผมก็ไม่อยากต่อว่านะเพราะว่าใครอยากจะอยู่กับ
เป็นความหวัง
ความงมงายก็คงเพลิดเพลินดีนะฮะแต่ว่าอย่างนี้ครับอยู่กับความจริงที่เห็นบนท้องฟ้าแล้วเอาข้อมูลประกอบเนี่ย ก็จะเป็นความรู้ที่น่าสนใจแต่ละเดือนแต่ละเดือนจะมีปรากฏการณ์บนท้องฟ้าเพียงแต่ว่าในช่วง ปลายเดือนเมษาถึงตอนนี้ต้นเดือนพฤษภาเนี่ยผมได้เห็นปรากฏการณ์บนท้องฟ้าตอนแรกก็
ค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็จะเห็นดาวเคียงกันนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
พระจันทร์ข้างแรมจะเป็นแรมสุดท้ายอ่ะแรม
ค่ะ
13แรม14 15ค่ำใช่ไหม
ห้าค่ำค่ะ
ทางทิศตะวันออกนะมันปกติผมก็ไม่ได้เข้าไปเช็คในซอฟต์แวร์หรือว่าหนังสือคู่มือผมจะมีอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับใกล้ตัวแต่ว่าทุกเช้า เดินไปดู บนท้องฟ้าเดินที่บ้านเนี่ยที่ปากช่องเนี่ยก็เห็นดาวเรียงกันใช่ไหมก็เลยมาเช็คข้อมูลดูแล้วก็มันสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ดวงจันทร์ แล้วก็จะมีดาว กลุ่มดาวลูกไก่อยู่ข้างๆดวงจันทร์ใช่ไหม
อืม
แล้วก็
โอ้ยอาจารย์มีภาพให้ดูด้วยถ้าท่านผู้ฟัง
ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้น
ชมช่อง YouTube ก็จะเห็นเลยนะคะเนี่ย
ผมจะให้ดูภาพอันนี้คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะอาจารย์
ภาพนี้ ไม่ได้ถ่ายภาพนี้เป็นซอฟต์แวร์ประจำคอมพิวเตอร์ของผมใช้มาหลายปีแล้วนะครับ
อ๋อ
คือถ้าท้องฟ้ามีดาวอะไรผิดปกติแล้วเราไม่รู้มันคืออะไรเนี่ยผมก็จะมาเปิดซอฟต์แวร์ของ Starry Night Software นะฮะ
Starry Night อ๋อค่ะ
ตอนนี้เป็น Starry Night หรือ SN8 เวอร์ชัน8ก็เหมาะสำหรับคนทั่วไป นิสิตนักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปแล้วเราก็เข้ามาดูใช่ไหมพอเข้าไปดูผม เพราะเช้ามืด อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมเห็นดาวมันสว่าง 2-3 ดวงปกติมันก็จะเป็นดาวอังคารดาวพุธใช่ไหมดาวศุกร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าชัวร์เราก็เข้าไปดูฟ้านั้นดวงอาทิตย์เนี่ยยังไม่ทันขึ้นนะแต่ภาพนี้เป็นภาพที่ผม
ค่ะ
speed ซอฟต์แวร์ให้มันเร็วขึ้นจะได้เห็นว่าดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วเราก็จะเห็นดาวเคียงคู่กันไปใช่ไหม ก็จะเป็นดาวพุธดาวศุกร์ดาวพฤหัสดาวเสาร์เนี่ยเรียงกันไป
มีอะไร อ่ะอันใกล้
บางดวงก็มองเห็นบางดวงก็มอง
อันใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดนี้เป็นดาวอะไรคะอาจารย์คะ
ผมเขียนไว้บนจอนะฮะบังเอิญผมไม่ได้ขึ้นจอใหญ่นะแล้วถ้าขึ้น
ตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กอยู่
ถ้าเป็น full screen นะเดี๋ยวให้ดู full screen เนี่ย ก็จะเป็น ดวงอาทิตย์ที่มีแสงสว่างขึ้นใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่ค่ะอยู่กับ
แล้วก็จะมีดวงจันทร์
อ๋อดวงจันทร์
นะ แล้วก็ ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นจูปิเตอร์นะซ้ายมือนะแล้วก็วีนัสแล้วก็มาร์สจูปิเตอร์ก็ดาวพฤหัสนะ
อ๋อ ดาวพฤหัสที่บอกว่าคู่กับศุกร์ใช่ไหมคะอาจารย์
ดาวพฤหัสคู่กับดาวศุกร์นะทั้งที่
อ่าค่ะพฤหัสคู่กับศุกร์
คือตาเรามองเห็นแต่จริงๆมันไม่ได้อยู่ใกล้กันขนาดนั้นนะ
อ่าอ่าอ่าค่ะค่ะค่ะแต่พอเรามองไกลๆมันจะเหมือนคู่กันข้าง
ใช่เพราะว่าถ้าวงโคจร8วงรอบดวงอาทิตย์มันก็เริ่มตั้งแต่ดาวพุธดาวศุกร์ โลก
ๆค่ะอ๋ออันก็คือเริ่มจากมีอันล่างสุดนี่คือเป็นภาพของดาวพุธเคียงดวงจันทร์
ใช่ไหม
แล้วขยับขึ้นไปก็จะเป็นดาวศุกร์เคียงดาวพฤหัสถูกไหมคะอาจารย์
ใช่แล้วก็จะเป็นดาวอังคาร
อ๋อ แล้วก็เป็นดาว
ทั้งที่ดาวอังคารเนี่ยควรจะ อยู่ใกล้โลกใช่ไหมเพราะว่าพุธศุกร์โลกอังคารโอเค เมื่อมันโคจรมาในมุมมองของเราเราก็เหมือนว่ามันอยู่ใกล้กันใช่ไหมสมมติ
ค่ะ ค่ะ
หญิงยืนอยู่ที่กรุงเทพแล้วผมยืนอยู่ที่ปากช่องแล้วอีกคนไปยืนดูอยู่ที่โคราชเงี้ยถ้าเรายืนในมุมใกล้ๆกันก็เหมือนใกล้กันที่แท้เราอยู่ไกลกันโอเคนั่นก็ทุกคนคงเข้าใจแล้วล่ะไม่ต้องอธิบายอันนี้เป็นเมื่อเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ต้นเดือนเมื่อต้นเดือนอ๋อ
แล้วท้องฟ้ามันก็จะมีอย่างเงี้ยไปตอนรุ่งสางแต่ว่าตอนนี้ท้องฟ้าก็เปลี่ยนไปนะ เพราะ
ค่ะ
ฉะนั้นปรากฏการณ์ในเดือนพฤษภาเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวานแล้วก็วันนี้ พรุ่งนี้อีกวันนะฮะ
ค่ะ
มันจะเป็นปรากฏการณ์ฝนดาวตกนะ
อ๋ออิตาคอริตอะไรเนี่ยเหรอคะอาจารย์
ก็ ถ้า
อะควาริต
อี ตาอะควาริดนะฮะ
อ่า
เป็นปรากฏการณ์ฝนดาวตก
อาจารย์ดูไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อคืน
คือตอนนี้ปากช่องฟ้ามัน ปิดอ่ะมันมีเมฆเยอะแล้วก็ฝนต
อ๋อ
กแล้วพรุ่งนี้มะรืนก็จะมีฝนตกเพราะฉะนั้นผมก็ออกไปดูแต่ไม่เห็นละนะครับ
อ๋อเสียดายค่ะ
ก็
เห็นบอกว่าอะไรนะจะเป็นฝนดาวตก50ดวงต่อชั่วโมงเหรอคะอาจารย์
ไม่ถึงอ่ะนะประมาณ 10-20 ดวงต่อชั่วโมงในซีกโลกภาคเหนือนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะค่ะ
คือเราอยู่ซีกโลกภาคเหนือที่เขาเรียกว่า Northern Hemisphere คือเหนือเส้นศูนย์สูตร
ค่ะค่ะ
ประเทศที่อยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรถ้าเหนือมากๆยิ่งดีเพราะฟ้ามันจะเห็นกว้างแล้วก็มืดดีใช่ไหมแต่ว่า
อืม
ในแถบบ้านเราเนี่ยก็จะเห็น ประมาณ10ดวงต่อชั่วโมงถึง20ดวงที่อเมริกาก็ประมาณนั้นนะครับ ในเวลาที่ต่างกันแต่ว่าเราก็จะไปดูตอนเช้ามืดนะ
ค่ะ
เราไปดูตอนเช้ามืด ฝนดาวตกอันเนี้ยมันเกิดจากดาวหางฮาเล่เมื่อ30กว่าปีที่แล้วมั้ง ตอนนั้นผมปี2529อ่ะฝน ดาวหางฮัลเล่มาใช่ไหม
ค่ะอาหารทะเลค่ะค่ะ
ทำข่าวช่อง 9พอดีเลยคุณตรีบูลยังเรียนยังไม่จบมั้งยังไม่
อยู่มัธยมอยู่จำได้ค่ะอาจารย์จำได้อยู่
เนี่ย อันนี้เป็นภาพของ NASA นะแล้วเขาก็ทำเป็นแอนิเมชันถ้าจริงๆมันจะเป็นวิดีโอภาพเคลื่อนไหว
ค่ะ
ที่เป็นวงรีเนี่ยก็คือดาวหางฮัลเล่ เวลามันโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วมันก็จากไปเนี่ยแล้วมันจะกลับมาอีกทีประมาณ70กว่าปีข้างหน้าหลังจากปี 2529 มันตอนนี้ก็เหลืออีก30กว่าปีนะ
อืม
แต่ว่าวงโคจรของมันรอบดวงอาทิตย์เนี่ยนะอย่างของเราโลกเราโคจรรอบดวงอาทิตย์365วันใช่ไหม
ค่ะ
ดาวหางนี่โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรีประมาณ70กว่าปีนะ
อ๋อ
80 ปีลองเช็คข้อมูลดูนะ
ค่ะ เอ๊ะ
มันก็จะทิ้งหางไว้หัวไว้เศษละอองอ่ะนะ
อ๋อ
เนี่ยที่ นาซาก็ทำไว้ให้ถ้าเราไปดูแอนิเมชันจะเห็นสวย
สวยเลยชัดเจน
เศษละอองพวกนี้มันก็ลอยอยู่ ในวงโคจรแล้วเวลาโลกแต่ละปีประมาณเดือนนี้นะเนี่ยต้นเดือนพฤษภาเนี่ย
ค่ะ
3-4 วันเนี้ยโลกจะโคจรไปผ่าน
ค่ะ
ขยะของดาวหางเนี่ยธุลีละออง มันก็เศษดาวหางเนี่ยมันก็จะร่วงลงมาเป็นฝนดาวตกนะ
ค่ะค่ะ
ที่เรียกว่าฝนดาวตกเพราะมันเยอะหน่อยบางปีก็ อย่างช่วงก่อนนู้นนะที่เมืองไทยตื่นเต้นกันมากอะชั่วโมงละเกือบร้อยดวงใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือฝนดาวตกกลุ่มดาวสิงโต
อื มค่ะค่ะ
เฉพาะ 2-3 วันนี้นะผมคงไม่ได้ดูเพราะว่าเมฆมันมากใช่ไหมแต่ถ้าใครอยู่ในที่โล่งเนี่ยก็เช็คในอินเทอร์เน็ตอีกทีเช็คเว็บไซต์ต่างๆก็ได้สมาคมดาราศาสตร์ไทย
ค่ะ
นะนี่ผมอธิบายให้เข้าใจว่าฝนดาวตกนั่นคือเศษละออง ของดาวหาง ที่มันทิ้งร่องรอยค้างไว้แล้วมันก็ลอยอยู่นั่นน่ะ
อืม แล้วมันจะมีผลอะไรต่อระบบสุริยะ
ลอย ไม่
จักรวาลอะไรใดๆไหม
มีฮะไม่มีฮะก็คือทำให้เราสนุกได้เห็นปรากฏการณ์นะฮะ
อืม ค่ะเอาอย่างอาจารย์ขาปรากฏการณ์ดาวดวงนี้เคียงดาวดวงนั้นอย่างเงี้ยมีผลอะไร ทางวิทยาศาสตร์ไหมคะ
ก็ ไม่มีฮะ แล้วมันสมมติดาวเรียงกันเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ แต่ว่ามันไม่สม่ำเสมอแบบทุก3
อืม
ปีทุก2 ปีนะมันเหมือนขึ้นแรมพระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์มืดอันนี้ทุกเดือนใช่ไหมอันนี้
ค่ะ ค่ะ
คำนวณได้แต่ถ้าดาวเคียงเนี่ยบางที3 ปีมาครั้งหนึ่ง2 ปีมาครั้งหนึ่งไม่มีอะไรตื่นเต้นนะฮะ เพียงแต่ว่ามันสวยดีนะฮะเราก็จะฉวยโอกาสเนี้ยพาลูกหลานออกไปดูมันเรียงกันแล้วเราก็หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตจากซอฟต์แวร์ลงทุนหน่อยที่บ้านมีคอมพิวเตอร์มือถืออะไรก็ได้หาแอป
อืม
จะได้อธิบายให้ลูกหลานฟังว่ามันเรียงกันอย่างนี้ไม่ต้องไปหาหมอดูนะฮะไม่ใช่ว่าพระศุกร์เศร้าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
เอา มาเสาแซ่
พวกโหราจารย์ชอบมาหลอกเราโทษทีนะผมพูดกันตรงๆนะ
เอา <laughs>
คือเอาอะไรมาหลอกเราช่วงนี้คุณสิริบูลพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกต้องระวังหน่อยงั้นทำบุญให้อาตมาสัก50,000อะไรเงี้ย <laughs> ไม่ต้องนะฮะ คือดาวเคราะห์เขาก็โคจรไปตามแรงโน้มถ่วงนะฮะ แล้วก็ตามปรากฏการณ์แล้วเวลามันมาเรียงกันก็เป็นธรรมดาเพราะว่า
ค่ะ
แต่ละดวงเนี่ยมันโคจรรอบดวงอาทิตย์ไม่เท่ากันนะ
อืม
ของเรา365วันแล้วดวงอื่นบางที3ปี8ปีไม่รู้อ่ะมันขนาดมันต่างกันแล้วมันจะเอมาเรียงตรงกันเรามองไปก็เราจะได้เข้าใจว่าโลกเราเนี่ย
อืม
เป็นหนึ่ง ใน8ดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ เราอยู่ในจุดที่
ค่ะ
ความร้อนความหนาวกำลังพอดี
กำลังพอดีเลยมีชีวิตอยู่ได้อืม
อยู่ได้นะที่อื่นแห้งแล้งนะมันเวลาฝรั่งประเพณีฝรั่งว่าดาวอังคารเป็นดาวแห่งสงครามซึ่งมันก็ไม่ใช่นะฮะแต่ว่ามันมีตำนานเรื่องเล่าเราก็อ่านกันไปเพลินๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เจ้าต่างๆนะฮะเทพเจ้านี่ก็มันก็เป็นเรื่องเล่าต่อมานะฮะพระเจ้าอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้นะฮะ
ค่ะ
บางคนก็เพ้อฝัน ว่าพระเจ้าจริงๆก็คือมนุษย์ต่างดาวมาตัวใหญ่กว่าเรามาสอนเราให้สร้างโน่นสร้างนี่ ก็อ่านไปเพลินๆแต่ว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยให้ความจริงเท่าที่ให้ได้ณ
ค่ะ
เวลา
ค่ะ
ความรู้ต่อไปก็เท่านั้นเอง
แต่มันทำให้เรารู้เลยนะอาจารย์ว่าเราตัวเล็กชีวิตเรานี่คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่เล็กมากพอเราเห็นอะไรที่มันอยู่ นอกโลกนะเวลามันก็แบบแตกต่างกันอนันตกาลนะอาจารย์นะมัน
ก็ ฮะ ก็คือถ้าเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็ทำให้เกิดปรัชญาด้วยนะฮะ
ค่ะค่ะ
วิทยาศาสตร์เนี่ยพิสูจน์ความจริงเท่าที่พิสูจน์ได้ถ้าพิสูจน์ใหม่เพิ่มความจริงใหม่ความจริงก็จะมีใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราไม่งมงายอยู่กับความจริงเสร็จแล้วเราก็จะเกิดปรัชญาว่าโลกมันเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราดูภาพที่มนุษย์ไปลงบนดวงจันทร์แล้วนีลอาร์มสตรองเหยียบก้าวแรกบนดวงจันทร์แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันเป็น one small step for man one giant leap for mankind เนี่ยมันเป็นก้าวเล็กๆของมนุษย์คนหนึ่งแต่ว่ามันเป็นก้าวยิ่งใหญ่มือมาแห่งมนุษยชาติ ก็แปลว่าแค่ไปลงบนดวงจันทร์เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ที่มนุษย์จะต้องหาความรู้ต่อไป
ค่ะอาจารย์
มันคนก็ไม่ต้องไหว้พระจันทร์อีกต่อไป ได้แต่ถ้าอยากไหว้ก็ไหว้ไปนะ
<laughs> ค่ะ
แต่ไม่มีกระต่ายบนดวงจันทร์นะ
ค่ะรอติดตามวันที่ 25 พฤษภาจะเป็นดาวอังคารดาวพฤหัสเคียงดวงจันทร์ใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็ 29 พฤษภาจะเป็นดาวอังคารเคียงดาวพฤหัสบดีวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะด้านอาจารย์ดร.สมเกียรติอ่อนวิมลนะคะดิฉันวันนี้รายการจะขึ้น
ครับ
YouTube นะใครอยากเห็น ดวงดาวที่อาจารย์กรุณานำมาให้ดูกันเนี่ยก็ติดตามทางช่อง YouTube ช่วยคิดช่วยทำกันละกันวันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วยคิดช่วยทำโดยเฟอร์เมนเต้ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้เฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย DSL และ EGCG ใส่ใจตัวเองแม้ทำงานหนักด้วยการทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน B1 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ มีวิตามิน B2 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาท ออกกำลังกายทุกวันดีทุกวันเฟอร์เมนเต้คัดสรรส่วนประกอบจากวัตถุดิบธรรมชาติเฟอร์เมนเต้รสชาติดีมีประโยชน์เฟอร์เมนเต้หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำหรือค้นหาคำว่าเฟอร์เมนเต้
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุน ดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์